คุณผู้ชมครับกลับเข้ามาอยู่ในช่วงที่ 3 ของรายการนะครับ คือช่วงของจอดคุยนั่นเอง ช่วงที่แล้วเราก็ได้นำเสนอสิ่งต่างๆนะครับที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของเกาะติดพาณิชย์น้อยไปแล้วในเรื่องของ mini club van แต่จริงๆนะครับไอ้รถตัวนี้ต้องบอกว่ายังไม่มีการผลิตในประเทศไทยนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการอยากจะใช้ก็ต้องรอไว้นิดนึงนะครับสำหรับคนไทยนั่นเองอีกไม่นานเท่าไหร่คงจะมีในบ้านเรานะครับผม ในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงจอดคุยเดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องของรายละเอียดต่างๆ ที่เกี่ยวกับแวดวงขนส่งในบ้านเราเลยนะครับเอ๊ะทำไมผมสงสัยยังเลยว่าเอ้ยผมจัดรายการคนเดียวหรือเปล่านะฮะ คุณต้อมครับโหอ่านหนังสืออย่างเดียวครับอ่านหนังสืออะไรครับเนี่ยคุณต้อม
ก็ต้องธรรมดาแล้วคุณหมอครับผมอ่านหนังสือ Bus and Truck ครับคุณหมอ
ข้อมูลข่าวสารนี่มีหมดเลยเหรอครับหรือว่าไง
เพราะว่า ข้อมูลมันเยอะนะคุณหมอครับถ้าเกิดใครอยากจะติดตามในส่วนข่าวสารนะฮะในส่วนของรายละเอียดเกี่ยวกับรถเพื่อการพาณิชย์เนี่ย
อืม
ต้องติดตามนะฮะ Bus and Truck เท่านั้นนะครับเพราะในนี้นะครับแน่นเอียดไปด้วยข้อมูลนะฮะหลายคอลัมน์เลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นแวะเวียนเปรียบเทียบรถเด่นรักรถรู้กฎก่อนขับ
ครับผม อืม
เกาะติดพาณิชย์น้อยโอ้โห
สุดยอด
เรียกได้ว่าครบครันครบถ้วนนะในหนังสือเล่มเดียวใครที่สนใจก็สามารถนะฮะเป็นสมาชิกได้ละกันนะครับผม
ครับผม
หรือว่าใครไม่ได้เป็นสมาชิกหนังสือก็สามารถติดตามได้ทางเว็บไซต์แล้วก็ทางรายการทีวี Bus and Truck Club ของเรานี่แหละครับ
ตอนแรกนะครับผมคิดว่าคุณต้อมอ่านหนังสืออะไรก็ไม่รู้จักทำงานบ้างเลย
คุณหมอก็ว่าไปผมนี่แหละฮะตัวดีเลย
ครับผมทำงานใช่ไหมครับ
ขี้เกียจ นี่แหละครับผม เอาละฮะช่วงจอดคุยของเราสัปดาห์นี้รอบนี้นะครับคุณหมอวันนี้เราจะพาไปดูในส่วนของเกี่ยวกับธุรกิจยานยนต์
อืม
นะฮะซึ่งเราไปในงานของมหกรรมชี้ช่องรวยนะครับผมซึ่งในงานนั้นก็มีการเสวนาด้วยนะครับผมซึ่งเราได้รับเกียรติมากๆเลยนะฮะจากท่านดร.ปฏิมาจีระแพทย์ซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการสถาบันยานยนต์เรียกได้ว่าหมาดๆใหม่ๆเลยทีเดียวนะฮะซึ่งวันนั้นท่านก็ได้เป็นผู้ร่วมเสวนาด้วยนะครับผม
อืม อืม ในหัวข้ออะไรครับผม
ปั้นธุรกิจตกแต่งยานยนต์นั่นเองนะครับคุณผู้ชม
สู่อาเซียนด้วยครับคุณต้อม
ใช่ครับ AEC นะฮะคุณหมอมองธุรกิจนี้อย่างไรบ้าง
จริงๆแล้วนะครับไอ้เรื่องของปั้นธุรกิจตกแต่งยานยนต์สู่อาเซียนเนี่ยเราต้องแบ่งนิดนึงว่าตกแต่งสู่อาเซียนใช่ไหมครับคุณต้อมนะฮะก็จริงๆแล้วผมว่ามันก็ได้นะ
ใช่ ครับ ครับ ครับผม แน่นอนอยู่แล้ว
เพราะว่าในเรื่องของการขนส่งจริงๆแล้วคือมันมีองค์ประกอบหลายๆอย่าง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวรถแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของธุรกิจนะฮะแล้วก็ยิ่งมาเปิดการค้าเสรีเนี่ยผมว่าตลาดมันกว้างขึ้นเยอะ
ครับ ใช่ใช่
การค้าการขายหรือว่าเรื่องของ accessory ต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะนำเข้ามาได้โดยที่ผ่านโดย ไม่มีภาษี
ใช่ครับใช่ครับต้องบอกว่ารถคันหนึ่งเนี่ยจะทำให้สวยให้ไม่หรูทำให้ดูดีได้เนี่ยต้องเกี่ยวกับพวก
นั่นเองนะฮะ
accessory ในการอุปกรณ์ตกแต่งด้วยนะฮะในเรื่องของธุรกิจเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับใครที่เป็นผู้ประกอบการที่อยากจะสนใจในการทำก็ถือว่าเป็นอีกช่องหนึ่งนะฮะที่จะทำให้คุณรวยรวยและก็รวยนั่นเองถูกต้องไหมฮะ
ครับผม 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 ก็ต้องบอกว่านิดนึงนะครับอันนี้ก็คือว่าเป็นความคิดเห็นของเราสองคนนะฮะในเรื่องของความรายละเอียดหรือว่า
ครับผม ครับ
ความรู้ต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องของการปั้นธุรกิจยานยนต์สู่อาเซียนเนี่ย
อืม อ่า
เราคงให้ได้ไม่เพียงพออยู่แล้ว
เขามีวิธีคิดอย่างไรนะมีแนวทางอย่างไรถ้าเกิดเราสนใจในธุรกิจนี้นะก็เกี่ยวกับการตกแต่งนะครับวันนี้เราจะมาฟังจากปากนะฮะของท่านดร.ปฏิมา
ครับผม
จีระแพทย์ผอ.สถาบันยานยนต์คนใหม่ของเราครับผมเชิญชมเลยครับ
คุณนรินทิพย์นะครับบริษัท People Media ซึ่งเป็นผู้ช่วยในการจัดการ เสวนาขึ้นในวันนี้และต้องขอขอบคุณท่านแขกผู้มีเกียรติในวันนี้ที่มาชี้ช่องรวยเราใช้ธีมของการเสวนาในวันนี้เนี่ยว่าเป็นการชี้ช่องรวย ด้วยอุตสาหกรรมตกแต่งยานยนต์นะครับตัวเลขที่ผมจะนำมาหรือรายละเอียดที่ผมจะนำมาให้กับท่านได้ชมกันนี้จะเป็นตัวเลขที่ น่าสนใจแล้วก็จะเป็นอย่างน้อยเนี่ยเป็น เหตุและผลที่ทำให้ท่านจะต้องคำนึงคิดถึงว่าปัจจุบันเนี่ยท่านจะทำงานทำอาชีพที่เกี่ยวกับตกแต่งยานยนต์ขายชิ้นส่วนยานยนต์เนี่ยเฉพาะในประเทศคงไม่ได้แล้วนะครับ หลายบริษัทที่เริ่มจากธุรกิจเล็กๆผมขอยกตัวอย่างเช่นบริษัท ผู้ที่เข้าร่วมงานในวันนี้นะครับอย่างร้านเครื่องเสียงหรือบริษัท Rocket Sound เดิมทีเมื่อประมาณ 25 ปีที่แล้วถ้าผมจำได้นะครับร้าน Rocket Sound นี่ก็เป็นร้านขนาดเล็กที่ตั้งอยู่บริเวณถนนรัชดาภิเษกนะครับก็ได้มีการขยายกิจการขึ้นจนวันนี้เนี่ยเป็นร้านเครื่องเสียงอันดับชั้นนำของประเทศนี่ก็เป็นช่องทางหนึ่งที่ทางสถาบันยานยนต์อยากจะให้ถือว่าเป็นรุ่นพี่ชี้ช่องให้รุ่นน้องนะครับที่ดำเนินธุรกิจทางด้านเครื่องเสียงของยานยนต์เนี่ยครับมาเล่าสู่กันฟังว่าทำอย่างไรมีเคล็ดลับอย่างไรถึงประสบความสำเร็จ เรายังมีอีกหลายบริษัทนะครับที่ในปัจจุบันนี้ได้ผลิตสินค้าให้ได้มาตรฐานสากลยกตัวอย่างเช่นผลิตภัณฑ์ล้อแม็กนะครับซึ่งปัจจุบันมีบริษัทชั้นนำของประเทศไทยที่สามารถผลิตล้อแม็กส่งออกไปยังต่างประเทศซึ่งนำเม็ดเงินเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับอันนี้ก็เป็นที่น่าชื่นใจและต้องขอบอกว่าในต่างประเทศเองนั้นได้ให้ความสำคัญกับประเทศไทยผู้ผลิตชิ้นส่วนผู้ผลิตอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ในประเทศไทยเป็นอย่างดีนะครับมีการ นำรถจากประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นประเทศลาวก็ดีประเทศเขมรก็ดีมารับการตกแต่งยานยนต์ของพวกเขาในบริเวณในร้านค้าที่อยู่บริเวณตะเข็บชายแดนประเทศไทยนะครับบางท่านเนี่ยเท่าที่ผมสัมผัสนะครับนักธุรกิจที่มีรถสวยๆรถซูเปอร์สปอร์ตก็ขับมาจากประเทศลาวมาทำการติดเครื่องเสียงมาตกแต่งอุปกรณ์ต่างๆในกรุงเทพก็มีนะครับฉะนั้นในวันนี้อยากจะให้ ความรู้กับผู้ที่เข้าร่วมเสวนาหรือผู้ที่เดินชมอยู่ในงานบางกอกออโต้ซาลอน 2012 นะครับเพราะว่า ประเทศของเรานั้นจำเป็นที่ต้องเข้าไปเป็นประชาคมเศรษฐกิจของอาเซียนภายในอีกเพียง 3 ปีข้างหน้านี้นะครับ ในสไลด์ต่อมานะครับก็อยากจะให้ท่านเห็นตัว แสดงให้เห็นถึงการส่งออกนะท่านลองดูตัวเลขนะครับเป็นการสถิติของการส่งออกและก็นำเข้า อุปกรณ์ชิ้นส่วนประกอบแล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์หรือยานยนต์ซึ่งรวมทั้ง รถยนต์และรถจักรยานยนต์นะครับท่านจะเห็นว่าตัวเลขนี้เนี่ยมีอัตราที่เพิ่มขึ้นสูงขึ้นจากปี 2007 ใน 5 ปีที่ผ่านมาอย่างต่อเนื่องนะครับแต่สิ่งที่เป็นที่น่าชื่นใจก็คือว่าเราได้มีการส่งออกอุปกรณ์ชิ้นส่วนยานยนต์มากกว่าการนำเข้านะครับในเวลานี้ซึ่ง เมื่อเราพิจารณาของปีล่าสุดก็คือปี 2555 ขอโทษครับ การเติบโตของอุตสาหกรรมยานยนต์ ในภูมิภาคอาเซียนนะครับซึ่งต้องยอมรับว่าในอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย มีกำลังผลิตได้มากถึง 3 ล้านคันนับถึงปีที่แล้วนะครับ แต่ในปีที่ผ่านมาเนี่ยในประเทศไทยเองเนี่ยมี การผลิตยานยนต์เนี่ยมากถึง 1,500,000 คันโดยประมาณนะครับ ในการส่งออกจากประเทศไทยไปประเทศเพื่อนบ้านนั้น ประเทศไทยส่งออกไปหลายหลายประเทศแต่ถ้าเฉพาะการส่งออกไปในบริเวณอาเซียนด้วยกันนั้นจะมีมากถึง 250,000 คันนะครับจากตัวเลขที่ทางสถาบันยานยนต์ได้ทำการวิจัยนะครับจักรยานยนต์ยามาฮ่าที่เป็นจักรยานยนต์ แบบธรรมดาเนี่ยนะครับในระดับราคาประมาณ 46,000 บาทปรากฏว่ามีการขายชิ้นส่วนตกแต่งจักรยานยนต์ท่านทราบไหมครับ เป็นมูลค่าต่อคันเท่าไหร่ เป็นมูลค่าต่อคัน อยู่ในเรนจ์ระหว่าง 30,000 ถึง 50,000 บาท นั่นหมายถึงอะไรครับรถจักรยานยนต์1คัน เขาเสียเงินตกแต่งจักรยานยนต์นั้นเนี่ยสูงถึงเกือบเท่าตัวนะครับนั่นหมายถึงตลาดที่ท่านอยากจะส่งออกไปยังประเทศเวียดนามหรือประเทศอินโดนีเซียเนี่ยมีโอกาสมากทีเดียวนะครับอยากจะฝาก สุดท้ายนี้นะครับสำหรับ ผู้ประกอบการร้านตกแต่งยานยนต์ทุกประเภทนะครับท่านต้องปรับตัว ท่านต้องปรับตัวเพื่อให้แข่งขันกับประเทศเพื่อนบ้านได้ แต่ถ้าท่านปรับตัวในวันนี้เพื่อเตรียมตัวที่จะรองรับการขยายตัวของภูมิภาคอาเซียน ท่านก็จะสามารถยืนหยัดนะครับ แล้วก็ขยายงาน ของท่านนั้นให้สู่สากลมากยิ่งขึ้น ในวันนี้นะครับ หลังจากที่ผมได้กล่าวในเรื่องของผลการศึกษาแล้ว ผมมั่นใจว่าท่านจะได้รับความรู้จากวิทยากรท่านอื่นๆอีก ขอบคุณมากครับ
คุณผู้ชมครับก็ต้องบอกว่ารายละเอียดที่เราได้จากท่านดร.ปฏิมา จีระแพทย์นะซึ่งมาในหัวข้อของการปั้นธุรกิจตกแต่งยานยนต์สู่อาเซียนนะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผู้ประกอบการนะที่สนใจในเรื่องของอุปกรณ์ตกแต่งยานยนต์นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ เอาละฮะจอดคุยสัปดาห์นี้ก็ถือว่าได้ข้อมูลแน่นเอียดเลยทีเดียวคุณหมอครับ
ครับผมก็กำลังดูอยู่ว่าในหนังสือ
คุณหมอ
Bus and Truck เนี่ยเขามีข้อมูลอะไรที่ครบถ้วนแล้วก็คุมในเรื่องของระบบการขนส่งหรือเปล่านั่นเอง
แน่นอนจับมือหน่อยสิ
ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วนะครับหนังสือ Bus and Truck นี่
ครับผม
ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของระบบขนส่งคงต้องอ่านหนังสือ
ครับ
Bus and Truck นั่นเองนะฮะ
หนังสืออะไรนะครับ
Bus and Truck ครับผม
ใช่ครับคุณผู้ชมสามารถนะฮะส่ง คำคิดเห็นหรือว่าแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้แล้วกันนะครับ
ครับทาง SMS นะครับ 4642104 นั่นเองครับ
นะฮะร่วมส่งแล้วร่วมสนุกกันได้นะฮะเราจะมีของสมนาคุณส่งกลับให้คุณผู้ชมด้วยนะครับส่งเข้ามาเยอะนะฮะเอาว่าตอนนี้เราพักกันสักครู่กันก่อนดีกว่าเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันในเบรกสุดท้ายของรายการครับ